ใจ๊พืชสมุนไพร ลดสารเคมี ชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ต้านก่ำลังหื้อเกียรติติดต๋ามฮับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดเจียงใหม่ จากนี้ไปขอเจิญต้านฮับฟังรายการ ม.ก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเจ้า
นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทยสามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหาร พลังงาน เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุ มก. รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกิน สร้างแผ่นดินเกิด
มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2524 ดำเนินการภายใต้เจตนารมณ์ที่จะเสริมสร้างและสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศล และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทางปรัชญาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากการให้ทุนการศึกษากับนิสิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้สนับสนุนโอกาสด้านการศึกษาให้แก่เกษตรกรไทย โดยพร้อมให้ทุนอุดหนุนด้านนวัตกรรม และสนับสนุนทุนการวิจัย อาทิเช่น การจัดฝึกอบรมโรงเรียนบุตรเกษตรกร ให้ความรู้แก่บุตรของเกษตรกร และการอบรมผ่านสื่อวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในรูปแบบโรงเรียนปุ๋ยสั่งตัดทางอากาศ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านระบบ e-donation เพียงสแกน QR Code ในระบบ Mobile Banking ที่ใช้บริการ เงินบริจาคก็จะผ่านกรมสรรพากรสามารถลดหย่อนภาษีประจำปีได้โดยไม่ต้องออกใบเสร็จ
สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ขอเจิญร่วมกิจกรรมกาดนัดสีเขียววิทยุมก.เชียงใหม่กู้วันเสาร์ของเดือน 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป มีตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก.ผลิตเอง จำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง แล้วปะกั๋นนะเจ้า ตี้วิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุ มก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ไทยวิไล ยืนนานตั้งสมานสามัค เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงเขาชมกันใหญ่
เกษตรรูปหล่อใช่ไหม
ถ้าใครรักใครกินไก่ฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงก็ดูไม่เบื่อ
เกษตรรูปหล่อเลิศลือ
ถ้าใครที่เชื่อกินเนื้อฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
ผู้หญิงนะเขาชมเราอยู่
เกษตรรูปหล่อน่าดู
ถ้าใครเคียงคู่กินหมูฟรีฟรี
เกษตรนี่หล่อจริงๆผู้หญิงเขาอยากรู้จัก เกษตรนี่หล่อยิ่งนักถ้าใครรู้จักกินผักฟรีฟรี
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ต้าน ปิ๊กมาพบกับรายการ มก.พบประชาชน เกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคย กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ในระบบ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือผ่อตึงภาพได้ยินตึงเสียง ตี้ www.kurplus612.com Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ตี้ไหนก็ฮับฟังกั๋นได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ ทีมงานสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า สำหรับกิจกรรมกาดนัดสีเขียวครอบครัว มก. เฮา ก็เริ่มแหมเตื้องวันเสาร์ตี้ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เป๋นต้นไป หลังจากตี้มีก๋านระบาดโรคโควิด-19 ระลอกใหม่ขึ้นมานะเจ้า กู้วันเสาร์ 8 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป ตี้สถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. ก็เอาครัวมาจำหน่าย ตึงกล้าไม้พันธุ์ดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ก็เจิญจวนท่านผู้ฟังครอบครัว มก. ผู้ตี้สนใจ๋มาอุดหนุนสินค้าเกษตรของเกษตรกรผู้ฟังครอบครัว มก. เปิ้นผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป๋นกั๋นเอง มาบ่ถูกจะใด โทรศัพท์ 053 040 228 เจ้า เจ้า ช่วงนี้เฮาไปพบกับวิทยากรกั๋นดีกว่า ในรายการ มก. พบประชาชนเกษตรสุขภาพ ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
หยัดอาจจะไม่ถึง 20 บาทนะครับ เพราะว่ายางนี่ส่วนใหญ่เขาจะทิ้งแล้วครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือเมื่อเราได้ยางมาแล้วนะครับ ได้ยางมาแล้วเราก็หาวิธีเจาะรูครับ เจาะรูจะเจาะวิธีไหนก็ได้ แต่ที่ผมใช้ก็คือใช้สว่านเจาะครับ เมื่อใช้สว่านเจาะแล้วพยายามใช้ใบเลื่อยนะครับ ใช้ใบเลื่อยตัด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 ข้างๆให้มันเป็นรูเราจะได้ไอ้วงกลมๆข้างในนี่ทิ้งไป เราจะเหลือรูนะครับพอเหลือรูแล้วก็นำยางไปล้างให้เอี่ยมสะอาดเพราะว่าถ้ายางเอี่ยมสะอาดแล้วจะไม่มีกลิ่นยางครับ เมื่อยางเอี่ยมสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปผึ่งแดด เมื่อผึ่งแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจุดนี้เลยครับคือ ขอเชิญดูทางนี้เลยครับ
ค่ะ วิทยากรกำลังสาธิตนะเจ้า ร้อยตำรวจตรียุทธชัยสิทธิธัญญาหารค่ะ
จะเป็นจุดแรกจะเป็นแบบนี้ครับจุดแรกจะเป็นแบบนี้เราจะหา วัสดุอะไรก็ได้ครับจะเป็นท่อ PVC หรือจะเป็นขวดน้ำที่เป็นกระบอกกระบอกอย่างนี้ครับเนี่ย แบบนี้สามารถใส่เข้าไปเพื่อให้ผึ้งมาเกาะก่อนเข้ารัง เมื่อได้ขั้นนี้แล้วนะครับขั้นสำเร็จก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ สำเร็จก็คือข้อหนึ่งจะต้องมีฝาข้างล่าง ฝาข้างล่างเพื่อป้องกันไม่ให้ สัตว์ พวกนกพวกอะไรเข้ามาได้ก็เพียงแต่ว่าเราจะ ป้องกัน มดปลวกไม่ให้ขึ้นมาแต่มดปลวกที่สำคัญคือตรงเสาขาขึ้นนี่เราจะต้องทาด้วยน้ำมันเครื่องเก่าครับใช้ผ้าชุบน้ำมันเครื่องเก่าแล้วก็มาพันพันพันไว้ครับป้องกันมดป้องกันปลวก แล้วก็ฝาที่สำคัญนะครับการเลี้ยงผึ้งโกนสำคัญอยู่ที่ฝาบนเนี่ยครับเนี่ยเพราะว่าผึ้งจะต้องมาเกาะทำรังที่นี่ พอผึ้งมาเกาะทำรังที่นี่เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเราถึงจะ เราต้องปิดไว้ก่อนครับ พอปิดไว้ก่อนว่าผึ้งเข้ารังเสร็จแล้วมาทำรังที่นี่แล้ว เราจะได้น้ำผึ้ง ได้น้ำผึ้งคือผลผลิตออกเป็นจุดโน้ตเลยครับผลผลิตของการเลี้ยงผึ้ง หนึ่งโกนก็จะได้ไม่มากนะครับจะได้ประมาณ1 ขวด หรือ2 ขวด1 ขวดหรือ2 ขวด ต่อ1 เดือนครับ ได้ไม่มากครับผึ้งโกนนี่เป็นผึ้งที่ว่าเราเลี้ยงด้วยน้ำตาลก็ไม่กินเขาจะหาเฉพาะเกสร ดอกไม้ในธรรมชาติเท่านั้นเองครับได้ไม่มากไม่เหมือนผึ้งพันธุ์อิตาลีครับผึ้งพันธุ์อิตาลีนี่ จะได้ประมาณ2 ขวด3 ขวดต่อเดือน ผึ้งโกนนี่จะได้ประมาณ1 ขวดถึง1 ขวดครึ่งนั่นแหละครับต่อเดือนต่อโกนด้วย ได้น้อย แต่ไม่มีต้นทุน ไม่มีต้นทุนค่าน้ำตาลไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้นทุนเนี่ยแค่นี้เองครับเนี่ย ก็สามารถใช้ได้หลายปีครับเพราะว่า ยางเป็นสิ่งที่ทนทานมากครับไม่ค่อยสึกไม่ค่อยหลออะไร ก็ง่ายๆครับการเลี้ยงผึ้งโกน
เดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงนะครับเดี๋ยวถามว่าเอาอะไรมาล่อมันหรือว่าให้มันเกาะอยู่ตรงไหน
สิ่งล่อนั้นไม่จำเป็นต้องมีเลยครับไม่จำเป็นต้องมีแต่ขอให้เรามีบริเวณบ้านเรามีดอกไม้ไว้มากๆแล้วก็หัน
อ๋อ
<coughs> จุดนี้นะครับไปทางทิศตะวันออกครับคือหันไปทาง
อืม
ตะวันขึ้นเพื่อ พอแสงอาทิตย์เข้ามาแล้วจะเข้าไป อยู่ข้างในโกน
อ่า
ผึ้งก็จะตื่น
อ๋อ
สามารถไปปฏิบัติงานเก็บน้ำผึ้งน้ำหวานเกสรอะไรได้ครับ
เขารู้ได้ไงว่าไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องเข้ามาอยู่ในเนี้ยผึ้งอ่ะเขารู้ได้ไง เราไปแนะนำเขายังไง
อ๋อเขามาสำรวจครับจะมีผึ้ง survey มาครับ
อ๋อ เลยครับ
ผึ้ง survey ก็คือผึ้งที่จะพร้อมที่ขยายรัง
อ๋อ
พอผึ้งจะขยายรังนี่เขาจะ survey ไปทั่วหาหนึ่งแหล่งอาหารสองแหล่งที่พักพิงที่ ปลอดภัย
ครับ
ส่วนมากเราจะเห็นผึ้งโกนจะอยู่ตามหลังคาบ้านที่เป็นฝ้าเพดานมากๆเลยครับแล้วก็ตู้ลำโพงฝ้าเพดาน
อืม
แล้วก็ตามโพรงไม้ตามถ้ำ
อ่า ไออันนี้มันชนิดเดียวกันไหมกับไอ้ที่มันเกาะตามกิ่งไม้หรือคนละชนิดกันผึ้งไอ้ชนิดนี้
ผึ้ง ชนิดเดียวกันครับแต่เกาะตามกิ่งไม้นี่จะมีหนึ่งผึ้งมิ้ม
อ่า
สองผึ้งหลวงใหญ่มากดุ
อ่า
สามผึ้งโกน
อืม
ก็จะมีผึ้งอยู่หลายชนิดนะครับในประเทศไทยมีหลายชนิดแต่ที่เราจะเลี้ยงได้นี่ก็คือผึ้งโกนครับเพราะว่าจะทำรังหลายรังจะเป็นอย่างนี้เลยครับหนึ่งรังสองรังสามรัง
อ๋อ อ๋ออยู่บนกระดานเนี่ย
เพื่อได้น้ำหวานมาก
อ๋อ เขาอยู่บนนี้ใช่ไหมครับ
ๆครับก็จะมาเกาะในลักษณะนี้เลย
อยู่บนกระดาน แต่จะไม่ทำตรงนี้นะ
ไม่ทำครับตรงนี้ไม่ทำครับ
อ๋อครับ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 
แต่ถ้าไม่มีตรงนี้เต็มแล้วนะครับ
ครับ
ตรงนี้เขาก็ทำ
อ๋อ
ถ้าตรงนี้เต็มแล้วก็ตรงนี้แน่นอนละ
ทีนี้ถ้าถึงเวลาเรา จะเอาน้ำผึ้งอ่ะมันต้องหงายยังไงอะไรไง
อย่างนี้ครับเวลาเราจะเก็บน้ำผึ้งเราต้องหงายโทษนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
น้ำผึ้งเราต้องหงายอย่างนี้ <coughs> มันจะเป็น <coughs> ผึ้งจะมาเกาะในแนวนี้นะครับ
ครับ
ผึ้งจะมาเกาะในแนวปุ๊บเราต้องเอามีด ค่อยๆตัดอย่างนี้ครับตัดออกมา
อ๋อครับครับ
แล้วยกไปทางหลวงใส่ ฉะนั้นครับใส่กระมังของเราที่มีผ้าขาวบางไว้เพื่อกรอง
ครับ
ครับ
นี่เราต้องป้องกันมันต่อยยังไงเวลาเราไปยุ่งกับเขาเนี่ย
โอ้โหป้องกันต่อยคือหนึ่งต้องใส่หมวกที่มีตาข่ายนะครับ
ครับ
สองเสื้อต้องเป็นแขนยาวและตรงนี้ต้องมัดตัวอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ใช้ยางรัด แค่นี้แหละครับหนึ่งหน้าสองมือ
ใช่นะอ๋อ
การผึ้งต่อยแต่จังอื่นเขาจะไม่ต่อยต่อยก็ไม่ค่อยเป็นไร
อ๋อ
ไม่ค่อยเจ็บ
อัน
ครับครับ
ตกลงเป็นวัสดุมี รบกวนทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับหนึ่งยางนอกครับที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งยางนอกรถยนต์ครับ
มี
ยิ่งเก่ายิ่งดีและยิ่งไม่มีดอกยิ่งดีเพราะจะได้เจาะง่ายๆสองฝาปิดบนเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่าผึ้งจะต้องมาเกาะที่ฝาปิดบน
โอ้ โอ้ อืม
สาม
ไม้เหรอคะ
ครับฝาปิดบน
เป็นไม้
ครับเป็นแผ่นไม้ก็ได้ครับเป็นแผ่น อะไรอะเรียกว่าแบบฝ้าเพดานนะครับเป็นคล้ายๆอะไรนะกระเบื้องแผ่นเรียบ
อ๋อ
ได้ครับกระเบื้องแผ่นเรียบก็เกาะ หรือถ้าไม่มีอะไรจริงๆสังกะสีก็ยังได้เลยครับ สังกะสี อีกประการหนึ่งก็คือไง บนโกนผึ้งนะครับควรจะต้องมี หลังคา สำคัญมากเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งป้องกันแดดป้องกันฝนครับอย่างนั้นก็ได้
กันนี่อีกทีนะ กัน
หรือจะมีอะไรก็แผ่นเดียวก็ยังดีครับ สำคัญมากเลย หลังคา
ไออุปกรณ์
ครับอุปกรณ์ในการเจาะนั้นก็หนึ่งสว่านสองสิ่วหรือจะทำอย่างไรก็ได้ให้มันเป็นรูให้ได้เท่านั้นเอง
เออ
ครับทำยังไงก็ได้ให้เป็นรูก็ได้กลมก็ได้เหลี่ยมก็ได้อะไรก็ได้ครับ
ไอ ความมั่นคงแข็งแรงไอตัวเนี้ยเราจะต้องไปให้เขาทำใช่ไหมเนี่ยถึงจะเอามายางมาวางได้เนี่ยไอ
ครับ อ๋อขาตั้ง อย่างโน้นก็ได้ครับเป็นไม้ไผ่อย่างนั้นก็ได้ครับ
อ๋อครับครับ
หรือ ผมก็คือไงให้มาตรฐานให้แข็งแรงหน่อยเพราะอยากใช้หลายปีก็คือใช้เหล็กออกเลยครับ
เออ อ๋อ ครับ
<laughs> ขาตั้งไม่เท่าไหร่
อันนี้เราทำช่องนี้ได้หนึ่งช่องนี้ใช่ไหมครับอีกเส้นหนึ่งตรงนี้อีกช่องใช่ไหมครับหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับช่องเดียวครับ
อืมช่องเดียวอ๋อ
ครับช่องเดียวครับ
ครับครับครับ
ครับ
แล้วข้างในล่ะคะที่เมื่อกี้คุณพ่อถามว่าเป็นอะไร
ก็
ตรงที่รองใต้ยางรถยนต์
อะไรก็ได้ครับเป็นแผ่นๆอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสีมืดๆนะครับ
กันไม่ให้ เออ
เป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นแผ่นกลมแผ่นเรียบแผ่นอะไรก็ได้ขอให้ข้างในให้มันมืดๆได้ครับได้ทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ่า อ่า
ขอให้ป้องกัน ศัตรู
ไม่ให้เข้ามา
ครับไม่ให้เข้ามาพวกนกหนูกิ้งก่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับครับ
แค่นั้นเอง
เจาะรูมันด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องเจาะครับ
อ่า
<laughs> อันนี้มันมีรูอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้อุด <laughs> ครับ
อ๋อ
ครับไม่คือไงไม่จำเป็นจะต้องสนิทครับ ขอให้ มันป้องกัน พวกนกพวกหนูอะไรได้ นกหนูจิ้งจกอะไรเงี้ยครับ
พวกนี้ก็ชอบเข้ามากวนนะ
ครับมันคอยจะมากวน
อ่า
แต่ก็ไม่จำเป็นนักครับเพราะว่าผึ้งมันก็มีระบบป้องกันของมัน
ใช้เวลาเท่าไหร่ ผึ้งเข้าแล้วทำรังแล้วเนี่ยใช้เวลา
มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมครับ ถ้า เราหนึ่ง มีแหล่งอาหาร สองมีแหล่งน้ำ แล้วก็ร่มรื่น ผึ้งอยู่แน่นอน 100% แล้วก็ไม่ไปไหนเลยแล้วครับอยู่เป็นปียังได้เลย
นะครับ ถ้าไอ้ผึ้งไม่อยู่ไอ้ตัวต่อเข้าไปนี่ยุ่งเลยนะเนี่ย
นี่แหละครับศัตรูสำคัญของผึ้งก็คือหนึ่งนก สองตัวต่อ สามไร นี่คือศัตรูของผึ้งเลยครับ ผมก็ยอมรับว่าแก้ยากมากเลยนกเนี่ยครับเพราะผมก็ไม่กล้ายิงนก เพราะกลัวบาป <laughs> สองตัวต่อเราก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็มีหลายท่านครับเขาพยายามทำที่ดักต่อใช้ขวดน้ำอะไรเนี่ยครับดักต่อก็พอได้ครับ แต่จะมีฤดูหนึ่งที่เนี่ยแหละครับเนี่ยถ้าฤดูหนาวและฤดูร้อนแล้วจะมีน้อย
อืม
ก็ มันก็พออยู่ได้ครับพออยู่กันได้ก็นกกับตัวต่อแล้วก็ตัวไรนี่โอ้โหเป็นศัตรูของผึ้งจริงๆเลย
อืมอืมครับ
แล้วตอนนี้เกษตรกรสามารถจะเอากลผึ้งแบบนี้ไปตั้งในสวนลำไยได้หรือว่าสวนมะม่วงหรือว่าสวน
ทุกอย่างเลยครับขอให้มีดอกไม้มีน้ำหวานมีเกสรผึ้งชอบแน่
อ่า เราตั้งใต้ต้นไม้หรือว่าเอาที่โล่งๆไง
ต้นไม้ดีกว่าครับให้เป็นแสงแดดลำไรลำไรครับ
ต้นไม้แหละ
<laughs> ก็ งานหลังเกษียณเล็กๆน้อยๆครับเพื่อไว้สำหรับเผื่อไว้เป็นยาดองเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าไปกินเลยเหล้าดีนั่น
<laughs> เป็นยาดองเหล้าวันละเป๊ก
มีคำถามอื่นๆทำกับเจ้าพ่อ
นะครับ
มีคำถามอะไรครับที่ช่วยกันถามหน่อย
มัน เป็นคำถามนี้มันถ้าว่าเป็นยางรถขนาดไหนก็ได้เนาะ
ขนาดไหนก็ได้ครับ
น้อยก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วเขาจำเป็นต้องเอาทำให้มันสูงขนาดนี้
ครับ
ยกหนัก
มันไม่จำเป็นครับชั้นเดียวก็ได้ครับ
หรือว่า อ๋อครับครับ
ชั้นเดียวก็ได้แต่เราได้น้ำผึ้งน้อยนะ ถ้าเราชั้นเดียวก็ได้แต่ได้น้ำผึ้งน้อย
แต่เขาทำแบบครอบครัวนิดๆหน่อยๆบ้านทดลองนะเป็นการทดลองกันได้นะ
เป็น
ครับ
เป็นงานที่ไม่ยากลำบากนัก ก็พอมีรายได้เล็กๆน้อยๆหลังเกษียณครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะใช้แต่บำนาญอย่างเดียว
ศึกษาไปในตัวก่อนเนาะ
ครับ
ยังมาทำเป็นอาชีพด้วยเนาะ
ครับ
อาจารย์จรูนมีคำถามกับเจ้าเพิ่มเติมช่วงท้าย
ก็ มีคำถามนะครับแต่ผมใช้ขนไม้ ครับ นะขนไม้ก็ทำ ครับ ผมจ้างเปิ้นลังหนึ่ง500ครับ แล้วซื้อไม้เปิ้นเป็นไม้สักเก่านะฮะแล้วก็อยู่หลายคนไม่งั้นสัก
ลงทุน
7-8 คน ครับ จงวิธีการทำเนี่ยวิธีการไปเอาน้ำผึ้งเนี่ย
ในส่วน
มันปีนขึ้นมันเอาเข้าท่าครับ ผมเอากำเดียวงนฮะได้กำ4-5 ขวดได้กะ อันไหนนะ มันก็หนีไปก็วิ่งเอาใหม่กะอันนี้ก็เนาหมให้หนีนะผมกล้าหมูนะครับ ครับ
ขอบคุณเจ้าอาจารย์จรูญเจ้า ร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารวันนี้เรามียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารตอนนี้เรามี เอกสารแจกด้วยนะคะที่บอกว่ามีอย่างนอกรถยนต์นะคะขนาดอะไรก็ได้ยิ่งเก่ายิ่งดีไม่มีดอกเนาะ
ครับ
แล้วก็มีฝาปิดข้างบนตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นข้างล่างด้วยจะเป็นไม้เป็นถาดเก่าแล้วก็เบื้องแผ่นเรียบก็ได้
ครับครับ
แล้วก็อุปกรณ์เจาะก็มีสว่านซิลแล้วก็อะไรก็ได้เพื่อจะเจาะยางให้เป็นรูตรงนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับมีดก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มีดก็ได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่มีอุปกรณ์อะไรมากแล้วก็ใช้มีดก็ได้ครับพยายามเจาะให้ได้
แล้วช่วงท้ายอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์นะคะ ติดต่อร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะ
ครับ 086 985 9779 และ 089 927 1047 ครับผม
อีกครั้งหนึ่งก็ได้เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับ 086 985 9779 และ 089 927 1047 ครับผม
วันนี้ได้ความรู้กันเยอะเลยนะคะท่านผู้ฟังครอบครัวมก.ในช่วงกิจกรรมตลาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.เสาร์แรกของทุกเดือนนะคะวันนี้มารู้จักการทำกลเพิ่งราคาประหยัดก็คือ20 กว่าบาทท่านเองกับวิทยากรรับเชิญเราวิทยากรจิตอาสาร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารผู้ฟังครอบครัวมก.โทรศัพท์ 089-927-1047 ก็สอบถามกันได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะแสงเทียนเนียมทรัพย์ร้อยตรียุทธชัยเศรษฐีธัญญาหารและก็ทีมงานวิทยุมก.เชียงใหม่วันนี้คุณสาภาพเกษมสุขถ่ายภาพนะคะคุณพิสารเนียมทรัพย์เรื่องของเสียงนะคะทีมงานวิทยุมก.เชียงใหม่นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนตลาดหน้าสีเขียวครอบครัวมก.ทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปที่สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกนะคะช่วงนี้ที่ติดตามรับฟังและรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการ ม.ก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี้ยงเหียปอดี ขอบคุณท่านผู้ฟังตี้ติดต๋ามฮับฟังฮับชม ข้าเจ้าแสงเทียน เนียมทรัพย์ ฮับหน้าตี้ดำเนินรายการ พร้อมวิทยากรวันนี้ นำรายการจากท่านฟังไปก่อน ปะกั๋นได้กู้วันจันทร์และวันก๋าน 6 โมงเกิ่งแผว 7 โมงเจ๊า ตางสถานีวิทยุ มก. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเจียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก วันนี้เวลาเสี้ยง ยินดีเจ้านักตี้ติดต๋าม สวัสดีเจ้า
นี่เธอ ฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุ มก. หรือ KU Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube และพิมพ์คำว่า KU Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุ มก. วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ